I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูเผยจุดยืนปัดทุกข้อเสนอขอซื้อบรูโน่ เฟอร์นันเดสพร้อมอัพค่าจ้างให้นักเตะด้วย ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ำในจุดยืนต้องการเก็บกองกลางกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันเดสไว้เป็นแกนหลักที่สร้างขุมกำลังแวดล้อมขึ้นมาใหม่ในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ดังนั้นทีมปีศาจแดงจะปฏิเสธทุกดีลนะครับที่ยื่นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมนัดหารือนักเตะเพื่อปรับปรุงสัญญาจ้างปัจจุบัน ตามรายงานล่าสุดจากเดลี่สตาร์ได้ระบุว่า ในเวลานี้มีกระแสว่าดาวเตะวัย 29 ปีนั้นตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของบาเยิร์นมิวนิกเพื่อไปผนึกกำลังกับแฮร์รี่เคนนะครับทวงความยิ่งใหญ่หลังมีซีซั่น 2023 ถึง 2024 ที่ล้มเหลว แต่ล่าสุดวิสัยทัศน์ของผู้บริหารอินีออสสปอร์ตที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟมีความชัดเจนว่ากัปตันบรูโน่จะเป็นแกนหลักของทีมไม่ว่าซีซั่นหน้าผู้จัดการทีมจะเป็นเอริกเทนฮากหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นข้อเสนอใด ๆ ที่เข้ามาทั้งในหรือต่างประเทศต่อให้แพงเท่าไหร่ก็จะโดนปฏิเสธไป โดยทีมปีศาจแดงยังอยากสร้างหลักประกันแก่นักเตะด้วยการปรับปรุงค่าเหนื่อยจากเดิมทีที่รับอยู่ 230,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จะอัพให้บรูโน่สูงขึ้นถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ส่วนเวลาผูกมัดนั้นเท่าเดิมนะครับ คือการันตีถึงเดือนมิถุนายนปี 2026 บวกออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มได้อีก 1 ปี ซึ่งทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสคือฟันเฟืองสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับ ลงสนามไปแล้ว 46 นัดรวมทุกรายการ และสามารถทำได้ถึง 15 ประตูกับ 12 แอสซิสต์โดยมีส่วนสำคัญนะครับช่วยผลักดันสโมสรให้ผ่านเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศ FA คัพพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ ก็ต้องบอกว่าขาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับกัปตันบรูโน่กับทีมปีศาจแดงของเรา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่อเผยแมนยูเดินหน้าฉีกสัญญาคว้าตัวเบนจามินเซนโก เติมตัวเลือกหัวหอกในฤดูกาลหน้า มีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจคว้าตัวเบนจามินเซนโกดาวยิงฟอร์มแรงของเอเบไลซิกไปร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากคริสเตียนฟอร์ดนักข่าวชื่อดังของเยอรมัน โดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วปีศาจแดงคว้าตัวหนึ่งในศูนย์หน้าแห่งอนาคตอย่างรัสมุสฮอยลุนเข้ามาร่วมทีม แต่ด้วยความดิบของดาวยิงรายนี้นะครับส่งผลให้เขายังไม่สามารถแบกรับหน้าที่ในการเป็นหัวหอกให้กับทีมได้ในทุกสัปดาห์ ซึ่งมีรายงานว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการศูนย์หน้าอีกรายเข้าสู่ทีมเพื่อเพิ่มการแข่งขันและเพิ่มตัวเลือกให้กับแนวรุกของสโมสร โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับศูนย์หน้าหลายต่อหลายรายในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดนะครับคริสเตียนฟอร์ดได้ให้สัมภาษณ์กับชาร์ตออฟไซด์โดยระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังไล่ล่าตัวเบนจามินเซนโก้เข้ามาร่วมทีม แม้ว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะรายนี้จะเพิ่มขึ้นก็ตาม พร้อมกันนี้นะครับนักข่าวคนดังยังเผยว่าปีศาจแดงและอาร์เซนอลได้แสดงความสนใจเป็นพิเศษกับดาวยิงรายนี้ โดยในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เบนจามินเซนโก้เปรียบดังหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในบุนเดสลีกาเยอรมันของบรรดาทีมจากอังกฤษในขณะนี้ ซึ่งมีทีมอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจกองหน้ารายนี้เป็นพิเศษ ที่ไลป์ซิกพวกเขาพูดกันว่าเบนจามินเซนโก้มีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งสองคนนี้ได้รับการฝึกฝนที่เรดบูลเซาบวก ซึ่งเบนจามินเซนโก้ยังเรียกร้องเงื่อนไขในการย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาเช่นเดียวกับเออร์ลิงฮาแลนด์โดยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ค่าฉีกสัญญาของเขามีมูลค่าสูงถึง 50 ล้านยูโร แต่เนื่องจากฟอร์มร้อนแรงของเขาและการลงเล่นหลายต่อหลายนัดตอนนี้ค่าฉีกสัญญาของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น 75 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งในเวลานี้อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้ดีว่า พวกเขาต้องมอบอะไรให้กับเบนจามินเซนโก้บ้าง โดยตัวแทนของเขาได้ปรากฏตัวบนอัฒจันทร์ในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว นั่นจะเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจา และเอเจนต์ของนักเตะก็ได้ถ่ายรูปบนอัฒจันทร์ในเกมกับเอซีมิลานด้วยสำหรับดีลของเบนจามินเซนโก้ส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าฉีกสัญญาในราคา 50 ล้านปอนด์พอรับได้นะครับ และเหมาะอย่างยิ่งที่จะดึงตัวเข้ามาเป็นกำลังเสริมให้กับลาสมุสฮอยลุนแต่ถ้าแพงถึงขนาด 75 ล้านปอนด์ส่วนตัวแอดมินมองว่าไปมองหาดีลอื่นน่าจะดีกว่านะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร เหมาะหรือไม่ที่ทีมปีศาจแดงจะคว้าตัวเบนจามินเซนโก้เข้ามาสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกับลาสมุสฮอยลุนลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งดีลกองหน้าของทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแมนยูวางกีราซี่หัวหอกเป้าหมายเสริมทัพซัมเมอร์นี้ หลังนักเตะมีค่าฉีกสัญญาไม่แพง มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางตัวเซอูกีราซี่เป็นเป้าหมายหลักเช่นเดียวกันกับเบนจามินเซนโก้ในการไล่ล่าตัวเข้าสังกัดในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ โดยเซอูกีราซี่กองหน้าวัย 28 ปีสร้างผลงานส่วนตัวยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ หลังนักเตะลงสนามไป 29 นัดนะครับทำไปได้ถึง 28 ประตูกับ 3 แอสซิสต์และมีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมม้าขาวสตุตการ์ดคว้าสิทธิ์ไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ จากผลงานของกีราซี่นะครับเข้าตาหลายทีมทั้งในและนอกบุนเดสลีการวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับที่พวกเขากำลังมองหากองหน้าเข้ามาเสริมทีม แต่ที่ผ่านมายังไม่มีความชัดเจนเรื่องอนาคตว่าจะได้ทำงานกับม้าขาวต่อไปหรือย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดนะครับสื่อชื่อดังอย่างฟุตเมคาโต้ได้เปิดเผยว่า ในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยกระดับเอาจริงในการล่าตัวกีราซี่และวางแผนให้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งการแข่งขันจะดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับ เพราะด้วยเงื่อนไขฉีกสัญญาแค่ 17 ล้านยูโร ส่งผลให้หลายสโมสรพร้อมเสนอสัญญาเพื่อโน้มน้าวกีราซี่ไปร่วมทีม นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งยกระดับอย่างจริงจังยังมีเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่พร้อมลงสนามไล่ล่าตัวเซอูกิราซี่ไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน ซึ่งล่าสุดนะครับเซบาสเตียนเฮอร์เนสเทรนเนอร์ของสตุตการ์ดได้ออกมากล่าวว่า เขายังมองโลกในแง่ดีว่ากิราซี่จะเลือกอยู่กับม้าขาวต่อไป แม้ว่าจะอยู่เหนือการควบคุมของสโมสรก็ตาม ตามรายงานจากสกายเยอรมันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับกีราซี่ส่วนตัวแอดมินเชียร์นะครับเพราะว่าเป็นดิวที่ไม่แพงมากนะเพียงแค่ 17 ล้านปอนด์เท่านั้น และที่สำคัญก็จะไม่เป็นดิวที่กดดันตัวนักเตะด้วย อาจจะมาระเบิดฟอร์มยิงได้เยอะเหมือนกับที่เล่นให้กับต้นสังกัดก็เป็นได้นะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สื่อดังเผยแมนยูส่งแมวมองดูเบแมอีกรอบ ตุ๊ตโต้สปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีได้รายงานว่า ในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองดูฟอร์มของเกซอนเบแมกองหลังตัวเก่งของม้าลายจูเวนตุสนะครับในเกมชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลีย ที่ลงฟาดแข้งกับอาตาลันตาเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เซนเตอร์ทีมชาติบราซิลได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ม้าลายจูเวนตุสคว้าชัย1-0จากประตูของดูซานวาลาโฮวิชตั้งแต่นาทีที่ 4 ของเกม จากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทนะครับได้ระบุว่าทีมปีศาจแดงมีการส่งแมวมองไปดูฟอร์มของสตาร์วัย 27 ปีรายนี้ในสนามด้วย ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีการส่งคนมาติดตามผลงานของเบแมโดยรายงานได้ระบุว่าเบแมจะสามารถย้ายทีมได้ในราคา 60 ล้านยูโรเมื่อเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ปี 2025 แต่หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวตั้งแต่ซัมเมอร์นี้ อาจจะต้องจ่ายมากกว่าเล็กน้อยที่จำนวน 70 ล้านยูโรขณะเดียวกันนะครับทางม้าลายจูเวนตุสก็มองลิคาโดกองหลังของโบโลญญาเป็นตัวแทนในกรณีขายเบแมโดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยเกซอนเบแมย้ายจากโตริโนมาอยู่กับม้าลายจูเวนตุสเมื่อปี 2022 โดยตลอด 2 ฤดูกาลได้ลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 82 นัดและสามารถทำได้ถึง 8 ประตูกับ 1 แอสซิสต์นะครับสำหรับกองหลังชาวบราซิลรายนี้ เพราะนักเตะมีจุดเด่นที่ลูกกลางอากาศนะครับสามารถขึ้นไปทำประตูจากลูกตั้งเตะได้บ่อยครั้ง แบบนี้น่าสนใจนะครับสำหรับเกซอนเบแมแต่ส่วนตัวแอดมินมองว่าอาจจะแพงไปนิดหนึ่งนะครับถึง 70 ล้านยูโรเลยทีเดียวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ไม่เกี่ยงคาเซมิโร่ยันพร้อมเรียนรู้เล่นเซนเตอร์ล่าสุดนะครับคาเซมิโร่กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายอมรับว่าเจ้าตัวกำลังเรียนรู้การลงสนามในตำแหน่งเซนเตอร์แต่ก็พร้อมเสมอหากผู้จัดการทีมร้องขอ ในช่วงหลังของฤดูกาลนี้ดาวเตะแซมบ้าต้องถอยลงมายืนแดนหลังนะครับเนื่องจากทีมปีศาจแดงมีปัญหานักเตะบาดเจ็บมากมายในช่วงที่ผ่านมาซึ่งมิดฟิลด์วัย 32 ปีเผยว่าผมหมายความว่าผมเคยทำมาก่อนประมาณ 2-3 หนตอนอยู่กับเรอัลมาดริดการเล่นเซนเตอร์แต่ทุกคนทราบดีว่าผมเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางมันไม่ใช่บทบาทที่ผมเล่นแต่คุณก็ทราบดีว่าผมจะทำมันด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งตราบใดที่ผู้จัดการทีมถามว่านายสามารถเล่นตำแหน่งนั้นได้ไหมแน่นอนที่สุดผมเล่นได้ผมเล่นเพื่อช่วยเหลือทีมผู้จัดการทีมสโมสรและแฟนๆนั่นคือสิ่งที่คุณทำเหมือนที่บอกผมทำด้วยความยินดีที่จะช่วยเหลือหากผมสามารถช่วยได้ผมรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอาจใช้คำว่าการปรับตัวแต่เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำเพื่อเรียนรู้อีกด้านหนึ่งแต่ใช่เลยผมเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางทั้งชีวิตและอาชีพของผมแน่นอนว่านั่นคือตำแหน่งที่ผมอยากเล่นคาเซมิโร่กล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 19 พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know.